ในเบรกที่แล้วเรามีภาพบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตปิดตำนาน Love Sick ของ 2 หนุ่มกัปตันและไวท์มาให้แฟนคลับได้ฟินกันพลางๆ
อืม
ก่อนจะไปเจอกันวันจริง
ค่ะ
12 ธันวาคมนี้ครับ
กระตุกต่อมจิ้นให้ฟินเฟอร์อีกครั้งค่ะสองหนุ่มคู่จิ้นวัยมัธยมขวัญใจสาววายอย่างปุ่นโน เอ้ย กัปตันไวท์ที่ทุ่มเทฟิตซ้อมคอนเสิร์ตอำลาซีรีส์สุดฮอต Love Sick Love Actually Meet and Greet Festival ที่จะมีขึ้นวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมนี้ที่ BCC Hall Central ลาดพร้าว บอกเลยว่าแค่ซ้อมก็แทบจะจิกหมอนกันแล้ว ซึ่งทั้งสองหนุ่มยังขอเกทับคู่จิ้นคู่อื่นๆในเรื่องว่า ไม่มีใครหวานกว่านี้แน่นอนค่ะ
ครั้งแรกที่เราได้เจอกันครับก็ซ้อมเป็นคู่ครับใช่สนุก
ก็จะมีเพลงเชื่อในตัวฉันมีอีกหลาย ๆ เพลงเลยครับ ผมก็ลองรอติดตามเนอะก็ฟินแน่ ๆ ครับ นานมาแล้วฮะที่เราไม่ได้ออกสเต็ปกันก็ครั้งนี้มาออกสเต็ปอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ยังไหวอยู่ครับก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมครับก็จะมีความพิเศษหลายๆอย่างที่เราจะมาโชว์ให้แฟนคลับดูครับ
ฟินสิฮะ ก็เอาบทมาจากในซีรีส์เลยครับ มาในคอนเสิร์ตนี้ก็ต้องอยากให้ทุกคนมาติดตามกันนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจกันมากนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วด้วยครับ
แม้กัปตันและไวท์จะเสียดายไม่น้อยที่แก๊ง Love Sick จะต้องโบกมือ bye bye กันไป หลังร่วมหัวจมท้ายกันมานานกว่า 2 ปี แต่ทุกคนก็สัญญาว่าจะทำคอนเสิร์ตนี้ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นความทรงจำที่ดีทั้งกับเพื่อนๆ และแฟนคลับก่อนจากกันค่ะ
แฟนคลับของทั้งคู่ก็เตรียมหมอนไปจิกกันในคอนเสิร์ตวันจริงได้เลยนะครับ
อืม
วันที่ 12 ธันวาคมที่ BCC Hall Central Plaza ลาดพร้าวครับ
ก็เรียกว่าเป็นการปิดตำนาน Love Sick แบบเต็มรูปแบบเชื่อว่าน้องๆเนี่ยคงปล่อยของแบบเต็มที่อย่างแน่นอนเลยนะคะ
ครับ